HeavyRainCat Podcast คุณกำลังฟังรวมเรื่องเล่าผี เรื่องลี้ลับ และตำนานเฮี้ยนที่ยังไม่มีใครลืม ความกลัวบางอย่างอธิบายไม่ได้ และบางครั้งมันอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องเล่า ตอน ตำนานเมืองลับแล สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่ HeavyRainCat Podcast ที่จะพาคุณดำดิ่งสู่เรื่องราวลี้ลับเหนือธรรมชาติ ในค่ำคืนที่ฝนพรำเช่นนี้ ผมจะพาคุณย้อนกลับไปฟังเรื่องเล่าที่หลายคนคุ้นเคย แต่ก็ยังมีอีกหลายแง่มุมที่ซ่อนอยู่ เรื่องของเมืองลับแล สำหรับคนที่เคยได้ยินเรื่องนี้มาบ้าง ก็คงจะพอรู้ว่าเมืองลับแลนี่มันเป็นเมืองที่ซ่อนเร้น ไม่ได้อยู่ที่ไหนในแผนที่โลกเรานี้หรอกนะ บางคนก็ว่าเป็นเมืองที่อยู่ในอีกมิติหนึ่ง บางคนก็ว่าเป็นเมืองที่อยู่ลึกเข้าไปในป่าเขาลำเนาไพร จนคนธรรมดาอย่างเราๆ เข้าไปไม่ถึง แต่วันนี้เราจะมาคุยกันแบบชาวบ้านชาวบ้านที่เคยได้ยินเรื่องเล่าต่อๆ กันมา ลองนึกภาพตามนะครับคุณผู้ฟัง สมัยก่อนนู้น เวลาชาวบ้านเขาจะเข้าป่าไปหาของป่ากันเนี่ย ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ เลยนะ ต้องเดินลึกเข้าไปในดงหนามพงไพร บางทีก็หลงทางไปไกลเป็นวันๆ เป็นคืนๆ แล้วก็มีเรื่องเล่ากันมาว่า มีพรานป่าคนหนึ่ง แกเดินหลงป่าเข้าไปลึกมาก ลึกจนไม่รู้จะลึกยังไงละคุณผู้ฟัง จู่ๆ แกก็ไปเจอทางเข้าเมืองแห่งหนึ่ง เป็นทางเข้าที่ดูแปลกตา ไม่เหมือนที่ไหนที่เคยเห็นเลย ทางเดินก็เป็นหินสวยงามแปลกตา ต้นไม้สองข้างทางก็เขียวขจีผิดปกติ ดอกไม้บานสะพรั่งส่งกลิ่นหอมฟุ้งไปทั่วบริเวณ พอเดินเข้าไปในเมืองนะคุณผู้ฟัง โอ้โห ภาพที่เห็นมันเหมือนหลุดไปอีกโลกหนึ่งเลยล่ะ เมืองนี้สวยงามมาก บ้านเรือนก็สร้างจากไม้แกะสลักอย่างวิจิตรบรรจง หลังคาก็เป็นทรงแปลกๆ ผู้คนในเมืองก็แต่งตัวไม่เหมือนใคร ใส่ผ้าทอสีสันสดใส หน้าตาก็ผ่องใส เหมือนไม่เคยเจอความทุกข์ความลำบากเลย ที่สำคัญคือ เมืองนี้ดูเงียบสงบ ไม่มีเสียงเอะอะโวยวาย ไม่มีเสียงรถรา ไม่มีอะไรเลย มีแต่เสียงลมพัดแผ่วๆ กับเสียงธรรมชาติที่ทำให้รู้สึกเย็นใจ พรานป่าคนนี้แกก็เดินเข้าไปในเมืองด้วยความงุนงง สงสัยว่าเมืองนี้มันคืออะไรกันแน่ สักพักก็มีหญิงสาวคนหนึ่งหน้าตาสวยงามมากคุณผู้ฟัง ผิวพรรณผุดผ่อง แกก็เดินออกมาจากบ้าน แล้วมาทักทายพรานป่าด้วยน้ำเสียงที่ไพเราะจับใจ หญิงสาวคนนี้ได้ชวนพรานป่าเข้าไปพักในบ้าน แล้วก็จัดหาอาหารการกินมาให้ แกเล่าให้พรานป่าฟังว่า เมืองนี้คือเมืองลับแล เป็นเมืองของพวกที่ถือศีลปฏิบัติธรรม ไม่ยุ่งกับโลกภายนอก หญิงสาวคนนั้นได้กำชับพรานป่าว่า ที่นี่มีกฎสำคัญข้อหนึ่งคือ ห้ามพูดโกหกเด็ดขาด ถ้าพูดโกหกแล้วจะอยู่ที่นี่ไม่ได้ พรานป่าแกก็รับปากไป พอพักอยู่ในเมืองลับแลได้สักพัก พรานป่าก็รู้สึกว่าชีวิตที่นี่มันดีเหลือเกิน ไม่มีเรื่องวุ่นวายอะไรให้ปวดหัวเลย แกก็เลยอยากจะอยู่ที่นี่ไปตลอด แต่แล้ววันหนึ่งเรื่องมันก็เกิดขึ้น พรานป่าแกเดินไปเห็นหญิงสาวคนหนึ่งในเมืองลับแลกำลังจะเก็บผักไปทำอาหาร แต่ด้วยความที่แกเห็นว่าผักมันมีหนอนชอนไชอยู่ พรานป่าแกก็เลยเผลอพูดออกไปว่า ผักนี่มันมีหนอนกินไม่ได้หรอก แต่พอพูดจบ หญิงสาวในเมืองกลับบอกว่า ไม่จริงเลย ผักนี้ไม่มีหนอน พรานป่าแกก็เลยเถียงกลับไปว่า มีสิ ผมเห็นอยู่ตามตา แล้วพอแกพูดจบเท่านั้นแหละคุณผู้ฟัง จู่ๆ ภาพรอบตัวแกก็เริ่มเลือนลาง เมืองลับแลที่สวยงามก็เริ่มจางหายไปทีละน้อยๆ จนสุดท้ายแกก็กลับมาอยู่ในป่าเหมือนเดิม หลงทางอยู่กลางป่าคนเดียว พรานป่าคนนี้ก็เลยรู้ว่าที่ตัวเองหลุดออกมาจากเมืองลับแลก็เพราะว่าตัวเองได้พูดโกหกออกไป แม้ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยแค่หนอนในผักก็ตาม แต่กฎของเมืองลับแลคือห้ามพูดโกหกเด็ดขาดไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตาม และนี่ก็คือเรื่องเล่าของเมืองลับแลที่เราได้ยินกันมา เรื่องราวนี้สอนให้เรารู้ว่าการรักษาสัจจะเป็นเรื่องสำคัญสำหรับผู้ที่อาศัยอยู่ในเมืองนั้น แต่คุณผู้ฟังรู้ไหมว่า นอกจากเรื่องราวของพรานป่าแล้ว ยังมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับผู้คนธรรมดาอีกหลายคน ที่ได้มีโอกาสได้สัมผัสกับเมืองลับแลในรูปแบบที่แตกต่างกันออกไป เรื่องนี้เป็นเรื่องเล่าที่ได้ยินมาจากคนเฒ่าคนแก่สมัยก่อนนะคุณผู้ฟัง เล่าว่ามีแม่ค้าคนหนึ่ง แกเดินทางไปค้าขายของป่าบ่อยๆ แกเป็นคนขยัน ซื่อสัตย์ แล้วก็ใจบุญ วันหนึ่ง แกเดินทางเข้าป่าลึกกว่าปกติ เพราะต้องการหาของป่าที่หายาก พอเดินไปเดินมาก็พลัดหลงเข้าไปในทางเข้าเมืองลับแล เหมือนอย่างพรานป่าคนนั้นแหละ แต่แม่ค้าคนนี้ไม่ได้หลุดเข้าไปทันทีนะ แกกลับไปเจอต้นไม้ประหลาดต้นหนึ่ง มีผลไม้ที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ผลมันสวยงาม น่ากินมาก แล้วก็มีกลิ่นหอมชวนดม โดยความที่แกเป็นแม่ค้า แกก็เลยเกิดความคิด อยากจะเก็บผลไม้นั้นไปขาย แต่พอแกเอื้อมมือไปจะเก็บ ก็มีเสียงผู้หญิงคนหนึ่งดังขึ้นมาว่า ผลไม้นี้มีไว้สำหรับคนที่มีจิตใจบริสุทธิ์เท่านั้น แม่ค้าแกก็ตกใจ แต่พอหันไปดูก็ไม่เห็นใครเลย แกก็เลยลองนั่งสงบนิ่ง หายใจเข้าออกช้าๆ สักพักแกก็สัมผัสได้ถึงความรู้สึกบางอย่าง ที่บอกว่าให้ละทิ้งความโลภ พอแกปล่อยมือออกจากผลไม้เท่านั้นแหละคุณผู้ฟัง จู่ๆภาพเบื้องหน้าก็พลันเปลี่ยนไป ภาพที่เห็นคือทางเข้าเมืองลับแลที่ปรากฏขึ้นเบื้องหน้า แม่ค้าแกก็เดินเข้าไปด้วยความเกรงใจ ไม่ได้กระตือรือร้นเหมือนพรานป่า แต่เข้าไปด้วยจิตใจที่สงบนิ่ง พอเข้าไปในเมือง แกก็ได้พบกับผู้คนใจดีในเมืองลับแล พวกเขาก็ได้มอบผลไม้ชนิดเดียวกับที่แกเห็นตอนแรกนั่นแหละ แต่เป็นผลไม้ที่อยู่ในตะกร้าอย่างสวยงาม พร้อมกับบอกว่า นี่คือของกำนัลสำหรับจิตใจที่ปราศจากความโลภ แม่ค้าแกก็รับมาด้วยความยินดี แล้วก็พักอยู่ในเมืองลับแลไม่กี่วันก็ได้กลับออกมา สิ่งที่น่าสนใจก็คือ เมื่อแม่ค้าคนนี้กลับออกมาจากเมืองลับแล ผลไม้ที่ได้รับมานั้นไม่ได้เหี่ยวเฉาหรือเน่าเสียเลย มันยังคงสดใหม่เหมือนเดิม และเมื่อแม่ค้าเอาไปขายในตลาด ปรากฏว่าของป่าอื่นๆที่แกเอาไปขายก็ขายดีเทน้ำเททา จนกลายเป็นแม่ค้าที่ร่ำรวยในหมู่บ้าน เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เมืองลับแลไม่ได้แค่ทดสอบเรื่องความซื่อสัตย์นะคุณผู้ฟัง แต่ยังทดสอบเรื่องความโลภและจิตใจที่บริสุทธิ์ด้วย นอกจากนี้ยังมีเรื่องเล่าอีกเรื่องหนึ่งที่แตกต่างออกไป เรื่องของชายหนุ่มคนหนึ่งที่มักจะเข้าป่าไปล่าสัตว์เป็นประจำ เขาเป็นคนเก่งกาจในการล่าสัตว์ แต่ก็เป็นคนที่เห็นแก่ตัว ไม่เคยแบ่งปันสิ่งที่ได้มาให้ใคร วันหนึ่ง เขาก็พลัดหลงเข้าไปในป่าลึก แล้วได้ไปเจอเข้ากับทางเข้าเมืองลับแลเหมือนกัน แต่พอเขาเข้าไปในเมืองลับแล เขากลับไม่เห็นความสวยงามเหมือนคนอื่นเลย สิ่งที่เขาเห็นคือความมืดมิด ผู้คนในเมืองก็ดูเศร้าหมอง และไม่มีใครยอมพูดคุยกับเขาเลย ชายหนุ่มคนนี้รู้สึกหงุดหงิดและไม่พอใจมาก เขาพยายามจะหาทางออก แต่ก็หาไม่เจอ เขาติดอยู่ในความมืดมิดนั้นอยู่นาน จนกระทั่งเขาเริ่มทบทวนตัวเองว่าที่ผ่านมาเขาทำอะไรผิดไปบ้าง ทำไมเขาถึงได้มาเจอแบบนี้ สุดท้ายเขาก็รู้สึกสำนึกผิดกับความเห็นแก่ตัวของตัวเอง และในวินาทีที่เขาคิดได้เข้านั้นแหละคุณผู้ฟัง แสงสว่างก็ส่องเข้ามาในเมืองลับแล และทางออกก็ปรากฏขึ้น เขาจึงรีบเดินออกมาจากที่นั่นทันที เรื่องของชายหนุ่มคนนี้บอกเราว่าเมืองลับแลไม่ได้แค่ทดสอบความซื่อสัตย์หรือความโลภเท่านั้นนะคุณผู้ฟัง แต่มันยังเป็นที่ที่สะท้อนจิตใจของคนที่เข้าไปด้วย ถ้าคุณเข้าไปด้วยจิตใจที่ไม่บริสุทธิ์ เห็นแก่ตัว หรือมีความคิดที่ไม่ดี คุณก็อาจจะเจอแต่ความมืดมิดและทางตัน แต่ถ้าคุณเข้าไปด้วยจิตใจที่เปิดกว้าง พร้อมที่จะเรียนรู้และยอมรับความผิดพลาดของคุณเอง คุณก็จะได้รับสิ่งดีๆ กลับมา เรื่องราวของเมืองลับแลจึงไม่ใช่แค่ตำนานเล่าขานเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคุณผู้ฟัง แต่มันแฝงด้วยข้อคิดและคติสอนใจมากมาย ทั้งเรื่องของการรักษาสัจจะ ความซื่อสัตย์ การปราศจากความโลภ และการมีจิตใจที่บริสุทธิ์ เรื่องเหล่านี้ยังคงเป็นสัจธรรมที่ใช้ได้กับทุกยุคทุกสมัยนั่นแหละ สำหรับวันนี้ HeavyRainCat ก็ขอลาคุณผู้ฟังไปก่อน ใครที่ได้ฟังเรื่องนี้แล้วก็ลองเอาไปคิดดูนะครับว่า ถ้าวันหนึ่งคุณมีโอกาสได้เข้าไปในเมืองลับแล คุณจะเจออะไร แล้วคุณจะทำอย่างไร แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับเรื่องเล่าลี้ลับที่น่าติดตาม สวัสดีครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับเรื่องราวของ HeavyRainCat ในวันนี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ